กลับจากซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเรียบร้อยแล้ว
เรากำลังจะกลับ
กลับที่พัก
โรงแรม
แต่ด้านหลังดูสิคะ
หิมะเป็นแผ่นๆเลยเนี่ย
หิมะ
หิมะ
เนี่ย
โปรยลงมา
ลง
มัน
เยอะเลย
มาเป็นสายเลย
ผ่านเราไปเนี่ย
เยอะเลยนะคะ
เนี่ยลมแรงอ่ะพัดหิมะ
นี่
ผ่านมาหาเรานี่ด้วยเนี่ยเออใช่
โอ้โหเยอะแยะเลย ใช่ใช่ใช่
โอ้ นี่เห็นไหมอ่ะมันผ่านเราไปอีกแล้ว
เดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหม
โอ้
เยอะแยะเลย
ลงมาเป็นสายเลย
โอ้เนี่ยว่า
ลงมาเป็นสายเลย
ลงเป็นสายแล้วสวยมาก
ตอนนี้เป็นตอนกลางคืน เราไม่ไหวแล้วมั้งต้องเดินตามหิมะ
ใช่ เออ ใช่ถูกต้อง
ไม่ต้องเนาะไปดู
อืม
ไปดีกว่า
กองหิมะดีกว่า
เออ
ไป ว่าโอ้เตะเป็นย่างเป็นย่างเนาะ
เนี่ย ลองดูเหรอ
โอ้นี่หิมะหิมะเออ
อัน เนี้ยเออเนี่ยต้องเอาขึ้นตังบนกะเออเนี่ยเออมันจะได้เห็น
นี่ โอ้
เออเนี่ยเป็นแผ่นๆเลยเห็นไหมโอ
หิมะหิมะ โปรยลงมาอย่างนี้เลย้นะคะ
เนี่ย โอ้โห
อย่างนี้เลย
โอ้สุดสวิงลิง
สุด